ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ หลายๆคนนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจ หลายๆคนรองานนะคะ รองานมีโอกาสได้งาน คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ ช่วงนี้ระวังปัญหาเรื่องของสุขภาพของตัวคุณเองนะคะ หรือคนในบ้านนะคะ ช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับคิดมากคิดเยอะมีเรื่องกังวล มีเรื่องไม่สบายใจนะคะ หลับหลับตื่นตื่นนะคะ หลายๆคนนะคะ ชอบฝันร้ายนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หลายๆคนคิดถึงผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ คิดถึงผู้ชายอ่าหลายๆคนคิดถึงผู้ชายคนหนึ่ง มีโอกาสได้เดินทางนะคะ ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณหรือพญานาคนะคะ ใครโสดคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ใช่คนที่ชอบที่เป็นข้าราชการทหารตำรวจหรือคนในเครื่องแบบนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คืออายุพ่อของคุณ แล้วก็ทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีแดงสีเหลืองแล้วก็สีดำให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ สี่ หนึ่ง แปด นะคะ สี่หนึ่งแปด ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ